สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พรรธน์พลออนทัวร์ครับ ค่ำคืนนี้ผมอยู่ที่ ไร่สัวย่างนะครับ ม่อนแจ่มสูงสุดนะ ก็ไม่เชิงสูงสุดหรอกแต่ก็สูงนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ขับรถขึ้นมาโอ้โห น่ากลัวมากเลย มันแบบมันชันแล้วก็เขาเอาหินมาเทใหม่ เวลารถเก๋งอะวิ่งขับเคลื่อนล้อหน้า วิ่งขึ้นมาบนดอยมันตะกุยเกือบไม่ขึ้นนะฟรีผมไม่รู้ว่าจะทำไงนะ เพราะว่ามันแคบมากเลย ประมาณสัก2 เมตรกว่าประมาณ2 เมตร 50นะความกว้างของถนนทางขึ้นอ่ะเดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปถ่ายดูให้ดูนะครับว่ามันขึ้นมัน น่ากลัว แค่ว่าน่ากลัวอยู่พอสมควรตอนนี้เดี๋ยว มาถึงตอนค่ำมืดก็เลยได้บรรยากาศแบบ มีแต่แสงไฟนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าๆถ้าผมตื่นทันนะ <laughs> ถ้าผมตื่นทันนะผมจะถ่ายบรรยากาศว่าจะมีหมอกขึ้นหรือเปล่านะฮะช่วง แถวๆนั้นเขาเรียกม่อนแจ่มนะ ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะ นี่คือ ไร่สัวย่าง ม่อนแจ่ม แม่ริม เชียงใหม่ จ๊ะเอ๋
ครับผม สูงมากหนาวมาก ดูมันมวยยังไงเด้อจงลูกไปดู ครับครับผมครับครับ ครับผมเดี๋ยว สมัยก็ตัว ที่นี่หนาวมากเลย
ที่บ้านซัวครับตอนนี้ ขณะนี้ผมออนทัวร์อยู่ที่บ้านซัวม่อนแจ่มเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้ว <laughs> เกือบ8 โมงแล้วตื่นมาสายอ่ะกะจะมาตื่นสักตี 5 6 โมงเช้ามาดูบรรยากาศแบบอากาศหนาวแต่ไม่ค่อยหนาวนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเมื่อตอนสักตี 5ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ในห้องด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะก็เลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ บรรยากาศเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะตอนนี้ก็กำลังชิวๆกับกาแฟร้อน ยามเช้าอยู่ บรรยากาศก็ถือว่าดีดีดีเลยล่ะนะครับ เพราะว่าเป็น ป่าไม้ภูเขาสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวผมจะพากินกาแฟเสร็จผมจะพาทุกคนลงไปดูบรรยากาศโดยรอบในตอนเช้าก่อน หลังจากนั้น ผมจะเดิน ลงไปสำรวจทางลง เพราะเมื่อคืนนี้ผมขึ้นมา ล้อหน้านี่ฟรีปัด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 เลย มันสาเหตุมันมาจากอะไรนะผมจะพาทุกคนเดินไปดูนะครับทุกคน นี่คือบรรยากาศ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนดาดฟ้า ดาดฟ้าที่ผมพัก ตรงนั้นก็เป็นโดมนะครับทุกคน น่าจะเป็นห้องนอน โดมซ้ายโดมขวาแล้วก็มีห้องนอน แล้วก็มีที่นั่งกินหมูกระทะด้วยนะ จุดชมวิวตรงนั้นโอ้ กลางคืนนี้มองเห็นเป็นแสงไฟแสงไฟเป็นจุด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 เลย แต่ตอนกลางวันมามองเห็นเป็นป่าเป็นเขานะฮะ ตรงนู้นเลยก็มีตรงนู้นก็มีนะ ละลายไปตามภูเขา นี่ ตรงนู้นน่าจะเป็นพวกแปลงผักแปลงดอกไม้นะตรงนู้นเป็นชั้นๆตรงนู้นนะ อ๋อฝั่งกันโน้นอ๋อนู้นผมจำได้ว่าผมมาครั้งหนึ่งนะผมมาบริเวณตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะเป็น แปลงผักหรือเป็นโครงการหลวงอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินลงไปดูตอนทางขึ้นของผมอะนะว่าตอนผมขึ้นมา มันขึ้นตอนกลางคืนด้วยผมน่ากลัวขนาดไหน เดินลงไปดูนะครับ เพราะว่า ผมต้องลงไปตรงนี้ มีที่กลับรถหรือเปล่าตรงนี้ ต้องใส่ต้องถอยหลังยาว ถอยหลังกลับรถตรงนี้นะเมื่อคืนนี้ ก็ถอยหลังลงเมื่อ เจ้าของก็ถอยหลังลงนะเมื่อคืนนะ ตรงนี้จะเป็นที่กลับรถนะครับ อ๋อรถโฟร์วินคันนี้อ๋อเขาถอยหลังตรงนี้ เพราะว่าเขาเป็นรถโฟร์วิน อ๋อ นี่ทางลงของผมเมื่อกี้ ผมขึ้นมาทางนี้ แคบๆเลยฮะประมาณ2 เมตรกว่า2 เมตร 20นี่ที่ มองดูอย่างนี้ไม่ชันเท่าไหร่นะเนี่ย ขึ้นเขาขึ้นมาละขึ้นมา เนี่ยคอยดูนะ เนี่ยมันฟรีเห็นไหมฮะฟรีไหมเห็นไหมฮะเนี่ยมาแล้วครับเห็นไหม มันเป็น มันเขาเรียกเขาว่าเขาบอกว่าเขาปูนี่ใหม่อ่ะทำปูดินใหม่ ไม่ปูดินนะเขาว่าเขาเทหินใหม่อ่ะครับทุกคนเห็นไหม เขาเทหินใหม่มันจะแบบฟรีล้อมันจะฟรีฟูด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 เลยอ่ะ เดินขึ้นไปดูแล้ว เห็นนะเห็นอย่างเงี้ยสูงนะครับเนี่ย สูงเลยนะ เกียร์ออโต้นี่ต้องใส่เกียร์ S ขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นโค้งหักศอกบนนู้นอ่ะ เมื่อคืนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนู้น บริเวณนู้น ผมนั่งอยู่บริเวณนั้นสูง นี่นักท่องเที่ยวมาจากสุราษฎร์ธานีเมื่อกี้ อันนี้เจ้าถิ่นโฟวินนะ ตรงนี้ ที่พักหลังนี้ ยุบไม่รู้เป็นไรผมว่า ถ้าผมให้ผมวิเคราะห์เนี่ยผมคิดว่า น่าจะมาจากสาเหตุ พายุพัดแน่นอน โน่น โอ้นั่นเป็นแปลงผัก โอ้นี่ ฟักทองครับเนี่ยเขาปลูกฟักทอง นี่ ร่องรอยผมมันยังมีฟักทองเก่าอยู่ เขาก็ปลูกผักอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนู้นเขากำลังเก็บ น่าจะเก็บมะเขือเทศ โอ้นกไก่ป่าครับ <laughs> ไก่ป่าบินไปนกตัวหนึ่ง ก็ทำ ที่พักให้นักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ทำสวน ผักด้วย นี่น้ำ เนี่ยเห็นไหมนะ มะเขือเทศ แล้วบ้านหลังนี้ พังเลยผมคิดว่าน่าจะ มาจากสาเหตุ พายุแน่นอนเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้สังเกตว่า ลมมันจะมาทางเนี้ยลมมันจะมาทางเนี้ย ลมล่องลงมา เดี๋ยวพาไปเดินดู โอ้นี่ ฟักทองครับ ฟักทอง นี่ของเขาคงไม่เอาแล้วนะ โอ้ไม่แน่นละ ดูฟักทอง ไหนลูกนี้แน่นนะลูกนี้แน่นแต่ทำไมเขาไม่เก็บ จนเครือแห้งหมดแล้วนะทำไมเขาไม่เก็บนะ ดูเขาทิ้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฟักทอง นี่คือบรรยากาศม่อนแจ่มฮะ ที่พักก็เกิดขึ้นเยอะ โอ้นี่สวน
กลับแล้วทุกคน
ชมดอกไม้ครับ นี่ดอกอะไรเนี่ย จะคล้ายๆดอกไอ้อะไรนะ สีม่วงๆเขาเรียกดอกอะไรนะ ผมก็ไม่รู้จักชื่อดอกไม้เท่าไหร่นะ ไร่โซย่างฮะ โน่นตรงนู้นผมถ้าจำไม่ผิดว่าคราวที่แล้ว ตอนที่ผมมามันจะมีโรงเรียนอยู่ บริเวณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ บนสุดแล้วเมื่อคืนผมพักอยู่ที่นู่น อันนี้ดอกไม้รู้สึกว่าเริ่มจะ เหี่ยวละ เริ่มจะแก่ละ เรียกดอกแล้วผมจำไม่ได้คอมเมนต์หน่อยฮะเพื่อน
เลยเข้าห้องน้ำ สั่นไปที่ไหน